ชอบไหม น้องน่ารักไหมโอ้ย เออ น่ารักค่ะ น่ารัก น่ารักจริง ตัวนี้ก็น่ารัก จริงๆ น่ารักทุกตัวเลยอ่ะ ตายแล้ว อุ้ย เกาะกลุ่มเข้าไว้นะคะ เขาบอกให้เกาะกลุ่มเข้าไว้ แล้วก็มีของขาย ของขาย ของใช้ ในห้องน้ำนะคะ ขนม อ่า สายชาร์จ เสื้อกันหนาว ที่โกนหนวด ได้อะไรไหมคะคุณนาที
ยังเลย
ค่ะ ออกไปก็ขึ้นรถเลยใช่ไหมคะ โอเค อ่า ไปแล้วนะคะ ขึ้นรถแล้ว นะ เพราะว่า เราก็จะไม่ได้อะไร มีขยะนะคะ แยก